สวัสดีทุกท่านนะคะ มาชมในส่วนของคอนโซลด้านหลังค่ะพรีเมียมมีแอร์หลังแล้วนะ ลูกค้าได้ไปคือใช้คุ้มมากเลย เดินทางค่ะ หรือว่า ลูกค้าที่เป็นพนักงานสนใจเป็นรถคันแรกค่ะ จริงๆประกอบอาชีพอะไรหรือว่าเงินเดือนประมาณ หมื่นสองหมื่นสามอันนี้ได้หมดเลยอ่าอันนี้เป็นชุดแต่งอันนี้ด้านข้าง อันนี้ด้านท้าย ชุดแต่งเป็นตัว X Sport นะคะ S Sport เลย เดี๋ยวจะพาชมรอบคัน ราคาน้องอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ตัวพรีเมียมแล้วก็ได้ชุดแต่งตัวนี้ไปเลย เดี๋ยวให้ชมใกล้ๆ มีสปอยเลอร์หลังด้วยนะคะ อันนี้ชุดแต่งของตัว S Sport อ่า พาชมรอบคันนะจ๊ะ คุ้มอ่ะลูกค้า ไม่น้อยมากแล้วก็ปีปีใหม่มากค่ะ ตัว Ativ Ativ เพิ่งเปิดตัวเป็นตัวไฮบริดเนาะ อันนี้เป็นเครื่องพันสองค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่อยากได้รถที่พร้อมชุดแต่งไปเลยค่ะ แล้วว่าคันนี้คือขอบอกว่าไม่น้อยมาก เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบ เท่านั้นเอง ราคารุ่นพรีเมียมพร้อมชุดแต่งค่ะ จัดไปเลยค่ะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นะตรงนี้ สวยงาม